เฮ้ยแยกก่อนวัยรุ่นแยกก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อน อย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อน อย่าเพิ่งเล่นร้อนเฮ้ย
ไอ้สัตว์ในเมื่อพี่กูขอมึงไม่ให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งร้อนเฮ้ยอย่าเพิ่งร้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอแล้วมึงไม่ให้ไอ้สัตว์
เฮ้ยแยกก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูขอมึงไม่ให้พี่กูขอ
ยังให้ผมต้องยังประจำจุดอยู่ที่ท่าเรือเลยไหมผบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ผบตีกันต่อแล้ว
ฮะตีกันแล้วเหรอไอ้ประจำเลยประจำ
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
เอาระงับเหตุก่อนระงับเหตุก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตามไปหลังโรงพยาบาลอ่ะ
หมอหนึ่งหมอหนึ่ง
ไปเลยไปเลยใครไปได้ไปเลย กำลังไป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 หลังโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตรงยิง
เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโทษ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 ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นโอ้โห
หักเลยนะพี่
แยกก่อนมั้งแยกก่อนดีกว่ามั้งแยกก่อนดีกว่ามั้งแยกก่อนดีกว่ามั้ง
ก็มาดิ
แยกกันก่อนดีกว่ามั้ง
มันเป็นนักสู้
แยกกันก่อนดีกว่ามั้งแยกก่อนดีกว่ามั้ง
โอเคแยกก็แยก
เฮ้ยแยกก่อนวัยรุ่นแยกก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อน อย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อน อย่าเพิ่งเล่นร้อนเฮ้ย
ไอ้สัตว์ในเมื่อพี่กูขอมึงไม่ให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งร้อนเฮ้ยอย่าเพิ่งร้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอแล้วมึงไม่ให้ไอ้สัตว์
เฮ้ยแยกก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูขอมึงไม่ให้พี่กูขอมึงไม่ให้
เอาดิไม่ให้หรอ
แยกก่อนแยกก่อนเฮ้ย
กูเหี้ย
โอ้โห
ให้หรอ
ตำรวจวอ7หน่อยตำรวจ
พี่กู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแยกก่อนเฮ้ยยังไม่อยากจับใครแยกก่อนแยกก่อน
เนี่ยพี่กูขอเนี่ยมึงไม่ให้วะ
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ขอมึงไม่ให้วะ
แยกก่อนแยกก่อน
แยกก่อนไม่อยากจับใครไม่อยากจับใครแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ไปจ้า
หยุดตีหยุดตีแยกก่อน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 
แยกก่อน
แยกก่อนแยกก่อน
โอ๊ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโทษพี่ชายแยกบอกจับมันแยกก่อนอย่าเพิ่งไปจับมันบอกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
แยกแล้วแยกแล้วแยกแล้ว
อุ้มพี่กู
พอพอพอถอยเลยถอยเลย
กูไม่อยากเหลือลิงตัวเดียวด้วย
ให้เขาอุ้มเพื่อนไปให้เขาอุ้มเพื่อนเขาไป
เออปล่อยก่อนโอ้ยเหี้ยประสาทตะแดกไอ้สัตว์เอ้ย แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนไม่อยากจับใครไม่อยากจับใครไม่อยากจับใคร
บอกก่อนนะ
ผบจับเลยไหม
ไม่จับไม่จับไม่จับให้เขาแยกก่อนให้เขาแยกก่อนถอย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 
มันตีผม
ถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
หัวผม โอ้ยเฮียนี่ก็มึงหยุดเถอะ
พี่โดนตีผมเลยพี่ตำรวจไอ้กูแตก
เฮ้ยพอแล้ว
บอกมาเถอะครับ
บอกมาเถอะเฮียอะไรเมื่อกี้ชุดขาวสาวยับเลยสัตว์
ได้
พอก่อนพอก่อนทั้งคู่ไอ้เฮีย
ชุบอยู่ครับชุบอยู่
พอก่อนพอก่อนแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ย้ายไปย้ายย้าย
แยกย้ายแยกย้าย
ไม่อยากจับใครไปเลยแยกก่อนแยกก่อนใจเย็นใจเย็น
อยู่โรงพยาบาลกันหมด
เฮียเติมกันเร็วชิบหายไวกว่าตำรวจอีกพวกมึง
สวัสดีครับ
เออ
วันนี้ขยันทำงานนะ
แยกก่อนแยกก่อนไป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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยตีกันเดี๋ยวก่อน
พี่หลงอยู่ไหนพี่รถพี่อยู่ข้างในอ่ะ
เออ
มีคนรถตำรวจหลุดหรือเปล่า
ไป
พี่โอเวอร์บอกว่ารถ มีคนขโมยรถตำรวจอ่ะ
ถ้าหลุดน่าจะเป็นรถผมอะ
รถผมด้วย
เดี๋ยว
ขโมยยับเลยนะถ้าเขาเอาไป
พี่ดำพี่ผมก็เช็คพี่ดำพี่ผมเข้ามาผมกดอะไรไม่ได้เลยอะผมทำอะไรไม่ได้เลย
คุมตัวโอเวอร์ดิบอกถ้ามันไม่เอารถมาคืนอ่ะไม่ปล่อยกูล็อกแม่งอยู่เนี่ย
เอาดื้อ
คุกเข่าไปหมดเลยโอเวอร์อะคุกเข่าไปหมดเลย
ผบครับ
คุกเข่าให้หมดเลยคุกเข่าให้หมดเลย
ตำรวจไปครับ
คุกเข่าหมดเลยอยู่เลยโอเวอร์อะ
ขโมยโอเวอร์ขโมยไปครับ
โอเวอร์ขโมยหรือเปล่า
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ขโมยรถตำรวจครับ
ไม่โหลดเลยกูตายแล้วอ่ะ
กูจะอุ้ม
ไปเลยคุกเข่าไปหมดเลยคุกเข่าไปหมดเลยอยู่เลยคุกเข่าไปหมดเลย
ตำรวจผมโดนขโมยรถไอ้
ไปคุกเข่าให้หมดคุกเข่าคุกเข่า
ไม่บอกว่าเขามาฟ้องตำรวจ
มานี่มึง
พี่ผม
มอบลงมาเลยเดี๋ยวก่อนเคลียร์เรื่องรถก่อนเคลียร์เรื่องรถก่อน
เฮ้ยแม่
คุกเข่าไป
เฉยๆว่าโดน
คุกเข่า
โอ้โห กูให้หมดเลยสัตว์มึงลุกมาดิมึงลุกดิ
คุกเข่าคุกเข่าคุมไว้ใครยืนลุกคุกเข่าลงไป
ไม่พี่ผมค้าง
มันยืนนะพี่
มึงก็ไปรีต่อมอสิต้นตีน
พี่มันยืนพี่ยิงดิ
เฮ้ย
ไปเรือเดี๋ยวดูตัว
มานี่
แป๊บนึงนะ
เฉยดิมานี่ดิมานี่มานี่ เอารถตำรวจมาคืนไม่งั้นไม่ปล่อย
เอ้า
รถตำรวจไป
ผมไม่ได้เอาไป
ไม่พวกมึงอ่ะสักคนอ่ะสักแก๊งอ่ะคุกเข่าลงไปเลย
เมื่อกี้ผมเห็นแก๊งดำๆขับไปนะ
คุกเข่าลงไปเลยคุกเข่าลงไป
ไม่ใช่นะพวกผมโดนขโมยเด้อ
ใช่
ทั้งคู่
เข้ามาครับพี่
ตำรวจประกาศในทวิตเตอร์ดิไอ้สองแก๊งเนี่ยอุตส่าห์ไม่จับแล้วบอกมันเอารถตำรวจมาคืนไม่งั้นเราไม่ปล่อย
โอเคเดี๋ยวผมประกาศ
เห็นไหม บอกแล้วโอเวอร์ชัวร์
ตามเพื่อนมาตามเพื่อนมาตามเพื่อนมา เร็วเอารถมาคืนมึงก็ไปรีตอมอซีจะยืนมึงทำเฮียอะไรเล่า
ไอ้นายอยู่ดีตมอดิ
เขามาคืนแล้วเนี่ยเขารถมาคืนแล้ว
ไหนเอารถมาคืน ผู้ขายหมดเลยเนี่ยใครลงจากรถมาผู้ขายหมดเลย ไหน
กูขึ้นรถดีกว่า
โอเวอร์มึงเหลี่ยมใช่ไหมฮะมึงบอกชุดขาวขโมยชุดขาวบอกชุดดำขโมยเนี่ย ไหนรถอยู่ไหนฮัลโหลได้รถครบยัง
พี่หลงพี่ดำด่าผมพี่หลง
ใครขโมยอ่ะ
ไหนขโมย
แชทดิถามไปดักแชท
ถามดิ
โทรศัพท์โดนปล้นนะครับ
ก็โดนปล้นเหมือนกัน
อุตส่าห์ไม่จับยังจะเอารถกูไปอีก เหลือแต่เชื่อพวกมึงจริงเลยว่ะ โอ้ยไอเปรมนี่เนี่ยนักเลงเหลือเกินนี่ยืนโอ้โห นี่
เก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้วเพื่อนเก็บแล้วเพื่อน
นี่ใครไม่อยู่บนรถไม่ลงมาคุกเข่ากูจับนะ
รถดิพี่
ไม่รถไอบอล
เมื่อกี้รถล็อกเพื่อนเมื่อกี้รถล็อก
ไหนรถอยู่ไหนฮัลโหลรถตำรวจขายกี่คันรถตำรวจขายกี่คัน
สอง
โอเคสองคันสองคัน รถ
มาเซ
มาเซกับมาเซกับมาแตงเอามาคืน ไม่งั้นอยู่ตรงเนี้ย
พวกกูมีแค่นี้พวกกูมีรถ
ใช่ผมเป็น regroup เอารถกันมาแล้ว
ปวดหัวเลยว่ะ
เอาไว้ผมถ่ายรูปได้ไหมหรือว่า
นี่ตามเพื่อนมาใครควักโทรศัพท์ได้ตามเพื่อนมาใครเอารถไปเอามาคืน ไม่งั้นอยู่เนี่ยไม่ต้องไปไหน
โทรศัพท์เราขโมยไปแล้ว
เพลงไหม
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่แต่ผมโดนล็อกผมโดนล็อกมือครับ ล็อกโทรศัพท์ไม่ได้
คนไหนคนไหนคนไหนโดนล็อก
เนี่ยนี่ครับเสื้อขาวครับ
ชุดขาวชุดขาว
ไม่เพื่อนมีอยู่เยอะ
ก็ถ้าเพื่อนอยู่เยอะผมก็ไม่ได้ขโมยดิครับถ้างั้นอ่ะมีรถทุกคนเลยนะเห็นไหมครับ
ก็รอก่อนรอก่อน
มีอะไรมีอะไรพี่เป็น
เฮ้ยตำรวจตรงนั้นมีศพเด้งศพหนึ่งแปะมาดิ
อ๋อเพคิวเลอร์ไหมหน่อยเลข
ตรงนั้นที่พุ่มอ่ะ
42เอาแบบเศษเพนก็ได้
ไหนตามเพื่อนมาเร็ว
ครับ มีไหมเรามีใครขโมยไหม
มีไม่มี
กูไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
กูเพิ่งซื้อ
เข้ามาเมื่อกี้
ไม่มีอะไรเลยหมดตัว
ไม่ผมจะสับที่นั่ง
ไม่กูไม่สับกูไม่สับกูไม่สับมานี่
พี่
มานี่
พี่หลองดูดิพี่ดำทำผมพี่หลอง
กูขับไปเลยกูขับไปเลยกูขับไปเลยกูขับไปกูขับลงไปเลย
เอาวันนี้พี่ต้องร้องละ
เร็ว
ได้เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
จัดไปพี่
ไหนใครเอารถไป
ขึ้นรถไปดิเหลือง
ปั๊มมาได้ปะปั๊มมาได้ปะ
ช่างมาช่างมาได้พี่
นี่แบบวินวินเลยเนี่ยนี่วินวินเลยเนี่ยไม่ทำไม่ดำเนินคดีไม่จับไม่อะไรเลยเนี่ยเอารถมาคืนแค่นั้นจบเลย
ตามพุ่มนะ ตบไอ้ผู้สลบอ่ะตามพุ่มนะดูให้เช็คให้หน่อยครับเผื่อแบบเราออกจากพื้นที่นี้
แม่งกูจับเด็กแว้นอยู่ป่ะวะเนี่ย เร็ว
ๆ
ขอบอกครับขออนุญาตปั๊มเพื่อนได้ไหมอ่ะ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวผมปั๊มให้เดี๋ยวปั๊มให้
แค่ไหนก็ไป
ไอ้ทีตำรวจเราขึ้นมาเลย
ไม่มีคำว่า
บอกหมอด้วยเฮ้ยเฮียเงียบๆดิ
นี่แหละพี่ ทั้งวัน
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน
มีเกียร์จะไป
เฮ้ยพี่อย่าไปไหนพี่โอ้ยพี่ดำ
มึงบอกเพื่อนเอารถมาคืนเร็ว
ๆผมไม่ได้เอาไปผมไม่รู้ด้วยว่าใครเอาไปผมก็ยังไล่ตีอยู่เลยพี่ก็เห็น
มาเลยเอารถมาคุกขายหมดเลยใครมาบริเวณนี้คุกขายหมดเลย คุกเข่าลงไปให้หมดเลย เอารถมารถอยู่ไหน ไม่ดำเนินคดีไม่ดำเนินคดี บอกเพื่อน เฮ้ยเงียบ
เวอร์มึงเร็วๆดิฝัด
ไม่มีพี่
ไม่ดำเนินคดี
เอาชีวิตรอดยังยากเลยพี่
ไม่มีแล้วใครจะเอาไปมีอยู่แค่นี้
ผมว่าตำรวจเอาไปตำรวจเอาไปแน่
ฮัลโหลตำรวจ มาแต่งไอ้ทะเบียน CMX อ่ะแล้วก็มาเซราติทะเบียนอะไรนะ
จีนอนทะเบียนอะไรจีนอน
จีนอนทะเบียนรถทะเบียนอะไร
จำไม่ได้ Y อะไรสักอย่าง Y
มีแค่ไหนก็ไปเจอ ไม่มีคำว่า
คุกเข่าเลยคุกเข่าเลยคุกเข่าเลยคุกเข่าไปหมดเลย
น่าจะ YSP
จะหนาวเหน็บหนาว
เขากำลังลุกเลย
เจ็บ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 โดนปืนจริงยิงเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บ เจ็บโอเคเงียบเจ็บ
อ่ะรอไม่ได้รถไม่ปล่อยอยู่เงี้ยแหละทั้งวัน
โอเคเจ็บเจ็บก็ได้
นี่แป๊บนึง
มีจานเดียวเก็บไปกินถามคนอื่นถามคนอื่น
มานี่นี่มานี่
ได้สัตว์แม่อุตส่าห์ติดคุก
นี่ยืนแอคกับมานี่เลย อยู่ไหมเนี่ย
ครับผบ
ไม่พี่มัน
ไม่
เราซ่อมรถครับ
อยู่ไหมเนี่ยอ๋อซ่อมรถอยู่
ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลย
มานี่ไม้หมดเลยดีกว่ามานี่มาขอความร่วมมือตรงๆเลยจากใจไม่อยากดำเนินคดีมาคุกเข่านี้หมดเลยเร็วๆจังหวะรถจะมา
อะไร
มาเร็ว
ใครเอาไปเนี่ย
ก็ปล่อยเราพี่นิดนึงพี่
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไปเลยนั่งคุกกันในวงเนี่ยให้หมดเลยถ้าไม่ได้รถคืนไม่ปล่อยเดี๋ยวนับเลยใครอยู่บ้างเร็วๆพูดดีๆคุยกันไม่แตกไม่แตกไม่มีแตกคุยกันดีๆคุกเข่าไปเลยคุกกันไปในวงให้หมดเลย
พวกกูมาจากตกแมปกัน
ไปหมดเลยเออนั่นแหละเมื่อกี้มันมีคนขโมยไปแต่เดี๋ยวนับเลยว่าใครไม่อยู่
นี่ละกัน
กูไปหมดเลยฮัลโหลนะรบกวนถอยรถหน่อยครับ
อะไรหายอ่ะ
ไกลไปเปล่าวะ
ไอ้แซมออกมา
แซมจะสิงกูอยู่แล้วนะ
คุกเข่าไปหมดเลยคุกเข่าไปหมดเลย
ใกล้ไปไหน
แซมพี่ขอ
เดี๋ยวจะเช็คทีละคนนะถ้าสมมติว่าใครไม่อยู่นี่แสดงว่าขโมยรถนะอย่างนั้นน่ะ นั่งไปหมดเลยเออนั่งไปหมดเลย
แล้วเปล่าครับพี่
ตำรวจหาย
อ่ะเดี๋ยวก่อนคุยกันง่ายๆเลยมัดแตงทะเบียน CMX กับมาเซราติ2คันเอามาคืนไม่ดำเนินคดีด้วย
มีข้าวผัดเปล่าอะไร
นับดิดูไว้ดูไว้ดูดิใครหายอ่ะดูไว้ก่อนเลยใครหายโอเวอร์ดูดิใครเพื่อนใครหาย
ไอแวนหลุด
ไอ้ Bun Reuang ไปไหนอ่ะ
ผมอยู่นี่ครับพี่ อยู่นี่ครับไม่ได้ต่อ
อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน
มองโบจัด
ถ้าสมมติไม่เอารถมาคืนก็ไม่ปล่อยนี่ไม่จับทะเลาะวิวาทไม่จับขโมยรถเนี่ยขอแค่รถคืนเลย ตำรวจเขาโดนโทษวินัยเขาอุตส่าห์รีบมาระงับเหตุ
เยี่ยมตรงนี้
เดินไม่ได้พี่โดนล็อกมือ
ช่าง
ไม่โดนแล้ว
เงินนะครับช่าง
ประชาชนธรรมดาขโมยไปเปล่าวะพี่ดำ
ไม่มีอ่ะเมื่อกี้เร็วๆเลย
ตำรวจเขาละเมอป่ะว่าเบิกมา
ไม่กูเนี่ยขับมากับมือเนี่ย
อ๋อ
ผมเห็นพี่ขับมาจริงจริงแต่ว่า
ใกล้ไปเปล่าน้อง
เอออย่างนี้ทางนี้ปล่อยน้องผมไปปล่อยน้องผม
ตีกูไหวแล้ว
เร็วๆเนี่ยขอนี่ง่ายๆคุยกันง่ายๆเนี่ยคุยกันง่ายๆเนี่ย
เอาเสร็จละกัน
ไอเฉินเนี่ยถามลูกน้องมึงดิ คุยกันง่ายๆเลยเนี่ยจริงเราคุยกันง่ายๆเลย
เอ้ยพี่ครับ
อะไร
ผมกวาดสายตาไปผมไปเจอครับคันหนึ่ง
อยู่ไหน
ให้ผมพาไปไหมครับพี่
ไอ้ Bun Reuang ลูกคนเดียว Bun Reuang ลูกคนเดียว Bun Reuang พาตำรวจไปเอามาดิ
แค่กวาดสายตาเฉย
แน่ใจนะ Bun Reuang ไป
เคยเห็นเนี่ยเคยเห็น
Bun Reuang พอ
แค่กวาดสายตาได้นิดเดียว
Bun Reuang พาไปดูเร็ว
แต่ผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่านะครับคุณตำรวจ
มาแต่งล้อส้มครับ
มานี่ครับ
ไปดู
เนี่ยสายตาแบบเพื่อนผมมันเหี่ยว
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยว
ไกลมองไกลมองไกล
วิ่งแล้ว
ไหนอีกคันหนึ่ง
หรือเปล่านะร้านรถมือ
เห็นตั้งนานเมื่อกี้อีกคัน
เร็วๆคุยกันแบบง่าย
ไปยังร้านรถมือสองเลยวะ
เจอมั้ง
มีดำด้วยช่างพายุ
มี Bun Reuang บอกกวาดสายตาไปอะไรของมันไม่รู้เจอคันหนึ่งพาตำรวจไปเอาอยู่รอไป
ผมกำลังพา
ไอพี่วัน GTB ฟ้าด้วยครับ
กระเป๋าอะไร
เข้าใจพูดนะไอสัตว์กว่าสายตา
ก็คนบังเอิญเจอพี่
พี่
ครับโอ้พี่น้องมัน
มันดีอ่ะ
นะถูกปะล่ะ
จะหวดกันหน้าแลนแดงนะ
พี่หลงพี่ดำด่าผมพูดจริงแบบด่าเละเลย
ไปจับมันมาตรงนี้ให้หมดเลยไอ ที่เหลือที่อยู่หน้านั่นแหละ เออเพื่อนมาด้วย
เป็นมาเซราติ
นั่นแหละมาเซเจอแล้วใช่ไหมโอเคเหลือมาแตงบอกเพื่อนมานี่เรียกเพื่อนมานี่เรียกมาตะโกนเรียกมันมานี่ไออีโว
อีโวด้วย
เกีย
ดมรักแร้กันแล้วอ่ะ
มันกลับไปเอารถยังไง
ไปเลยพวก
ดมรักแร้กันแล้วอ่ะ
เออมันกลับไปเอารถยังไงพี่
อีโวไปเอามายังไงอีโวไปเอามายังไง
ฮะไอคนขับอีโวมึงเพิ่งมาหรือว่าอะไร
ก็ได้ครับ
มาแตงหายไปไหน
ล็อกไว้ใช่ปะ
มาแตงหายไปไหน
ผมล็อกไว้
รถ
เนี่ยมาแต่งวิ่งมาแล้วเนี่ย
ไหน
เอ้ยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเขาหายไปอีกคนนึงแล้วครับพี่
อะไร
เหมือนคนที่มากับผมเขาหาย
อ้าวแล้วตำรวจไปไหนอะที่ไปบนเรืออะ
ไม่รู้ครับ เดี๋ยวหาว่าผมขโมยอีกครับอันนี้ผมไม่ได้ขโมย
ไปเขาขับไปก่อน
ผมล็อกอยู่แล้ว
เอาไป
พี่พายุคันฟ้าเลยพี่
เดี๋ยวก่อนแล้ว Bun Reuang ไปเอามาเซราติมาได้ยัง
ขาวดำขาวด้วยพายุ
พี่ดำ
ยังครับ
ผู้เดียว
พี่ผมก็ไม่ชอบโอเวอร์เหมือนกันพี่ตอนเนี้ย
อยู่หลังพี่เลย
ไปอยู่หลังพี่ไอ้เมสออกมา
พี่
นายคุกเข่าดีนายได้กินอะไรตุ่ๆไม่รู้ตรงเนี้ย
โอ้ยเขาใกล้
โอเวอร์ไอโอเวอร์ลุกมาขยับมาตรงนี้ที่ตรงที่ว่างๆเนี่ยไอ้ที่อยู่
พี่ดำเอาไป
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
ไปเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนคือ
ไป
มันมีชุดดำชุดดำไอแก๊งโอเวอร์อ่ะใครเอามาแตงไป ใครเอามาแตงไปเร็ว
เฮ้ย
นี่ไงก็เนี่ยไปเอาอีโวมาเนี่ยพี่
ไปเอาอีโวมายังไงไปเอาอีโวมายังไง
ไอคนเอาอีโวมาอยู่ไหน
ได้
ผมครับ
ทำไมถึงเพิ่งมาไปไหนมา
ติดคุกมาพี่
แน่ใจ
แน่ใจครับ
ไอ้
ถามตำรวจได้เลยค่ะ
ภูเขาไหม
เอ้าอะไรอะต้องไปเลยไอ้นายยังยืนได้เลยมันผมยืนไม่ได้อะ
ไม่มันรีตอมออยู่มันรีตอมออยู่ไอ้นายมันรีตอมออยู่ตรงมันบั๊ก
นั่นมันนั่งอะพี่มันนั่งอะมันนั่ง
แล้วไปซื้อข้าวมา
ไหนเอามาเซมาแล้วใช่ไหม มึงใครนะใครเอามาใครเอาไปซื้อข้าว
ผมไปซื้อข้าวมาพี่
ครบยังรถตำรวจครบยัง
ไม่ไม่ต้องมาแตงที่พี่ Bun Reuang ขับมา
อันนี้เนี่ยมัดแตงผมได้คืนแล้วมาเซราติของจีนอนนะ
โอเค
โอเค
อันนี้
โอเคครบแล้วแยก แค่นี้เออ
ไว้เจอกันนะ
คุยกันง่ายๆ
เปิดดิ
เจอกันครับ
แยกย้ายไปเลยแยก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 เลย
ว่าอะไรบอกได้ครับ
เราไม่ยังไม่เข้ามากับพวกเราอ่ะ
ไม่มีรถเลย
เมื่อกี้พี่นายหลุดกันอ่ะ
นั่นอยู่ไหน
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
เราจะไปไงแบบก็ไม่ตก
ถือปืนพกที่เลยวะ
ไป เดินแยกไปเลยคนละฝั่งเลยมันใกล้สอนอใกล้โรงพยาบาลมันไอ้นี่คนอื่นเขา
อยู่แค่สองคัน
สรุปไปดูว่าไปสองคันส้นตีน
ปีเตอร์
รู้ว่าเขาจะเอารถมาเนี่ย
พี่ดำครับอีโวครับพี่เกียร์เลยครับดึง
ว่าเอา
เกียร์เลยเนี่ย
ไม่คว้าอาวุธเลยอ่ะ
มึงจะเอายังไงเนี่ยก็มันยืนจะขโมยรถเขาอยู่เนี่ยไม่ให้กูยิงมั่งต่อหน้าต่อตา ก็มันกูเห็นมันไหลยึกยักยึกยักอยู่นั่นน่ะ
อะไรผมไม่ได้ยึกยัก
ตลกคือไอ้ชุดขาวขโมยรถตำรวจสองลำสองคัน
ไม่ครับพี่
อย่ามองพวกกูเป็นโจรดิ
เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอที่ขับมา
พี่หลง
เอาพลเมืองดี
ผมมองถ้าขโมยแล้วไม่เห็น
กว่าสายตาก็เห็นอยู่กว่าสายตา
กว่าสายตา
ที่หลังตาไม่ดีแล้วอย่างนี้
ไปแยกย้ายแยกย้ายไหนครบยางโอเวอร์ไป
รอคิมอยู่ครับ รอเพื่อนรีตอมออยู่ครับ
มีไหมครับมีเคสแบบมีอุ้มทิ้ง
พี่ดำกรณีนี้พวกผมคือพี่ดำครับ
ฮะ
กรณีนี้พวกผมก็คือเข้ามาก็โดนตายทีละคนเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอพี่
เมื่อกี้
มันแตกดีครับพี่
เนี่ยไม่แต่อุ้มไม่ได้อยู่แล้วมันแค่ตายแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก แต่เมื่อกี้ส่ง
ไม่เหลือเลย
ส่งไอ้ Bun Reuang ไป
คนมาตัวนี่ไงคิมมานี่ปะ
พาวรถทีวีเหลืองให้หน่อยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปกับพี่ศิลา
กินมาแล้วไป ครบแล้วใช่ปะ
ขอบคุณครับ
จับตีนแตกอีกแล้ว
ไอ้พาวขับรถไปด้วยดิ
ใครมีรถใครมีรถเอาไป
ก็ขับแล้วนี่ไงก็รถมันก็ขับไปดิไอ้
นี่มันมีคันหนึ่งอาทำสองตรงเนี้ย เนี่ย ใช่เปล่า แม่
ไหนอะพี่
นู่นเนี่ยเห็นไหม
อ๋อของใครอะ โอเคเดี๋ยวไปบอก
ยาแก้ลิงบ้าไง
นะสวัสดีครับนะ
เหมือนจ่านะ
ไออมึงขับแทนกูหน่อยกูจะกินแป๊บนึง
ครับบวกกันเหมือนจะที่เดิม
แม่งเอ้ย
หมอสี่ยังอุ้มหน้าไฟได้
บอล็อกรถยัง
ล็อกแล้ว เฮ้ย คือสักแป๊บได้ไหมคือจะไปต่อยตีก็ให้ตายหาที่อื่นก็กูจะไม่ว่าเลยนี่มันใกล้ๆสอนอ
พี่หลงพี่ดำดิพี่หลง
กูขอเนี่ยกูของ่ายๆกำลังตำรวจมันไม่พอเนี่ยขอความร่วมมือเลย
มึงไปจับปูนไปเพื่อนไปจับปูนไปเพื่อน
มึงรับอุ้มกูดิ
คือแบบขอให้แบบค่าสายตากูมึงจะไปแทงคอแทงหำอะไรเรื่องของมึง
กูโดนต่อย
รับอุ้มดิกูต่อยมึงไงครับ
มันรับไม่ได้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นอะไรคะมันทำ
ไอ้บังอยู่ไหนวะ
มึงอุ้มกูอยู่บนรถนะเว้ยตอน
ไอ้บังมึงบอกไว้ถอยไปหน่อยวะไอ้เหี้ยไปกูปวดหัวเนี่ย
โอ้ยหมออุ้มได้แล้วนะหมออุ้มได้แล้วนะหมออุ้มได้แล้วนะ
Everything you know is in your mind.